กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนเพจ FC ทุกท่านนะครับในช่องจ่าเรน Channel นะครับเอา ROV ให้เลยนะครับโอ้โหโดนไปอีกดอกหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับโอ้โหตัวเปิดนะครับ ตัวเปิดนะครับ ตัวเกรียนนะครับ ยิ่งเล่นยิ่งกากเรากากโอ้โหไปแล้ว โดนไปแล้ว โดนไป3 เม็ดแล้ว ตัวนี้ตัวเปิดตัวเปิด เปิดเพื่อนมึงโดดสับโดดสับไม่กลัวกลัวไม่เก่งครับตัวนี้โอ้เกมนี้นี่ ถือว่าเป็นเกมหนักหนักอีกเกมหนึ่งนะครับเกมนี้หนักมากเลย มีตัวโหดโหด รุม10นะครับรุม5รุม10ไปเลย เข้าแก๊งโอ้โห มาจุดจุดเดียวเลยโอ้โห ตัวนี้เขาล่อไปตั้ง10 21 7เราจะไหวไหมไหวไหมล่อไหม ไม่น่าไหวเลย น่าจะพ่ายแพ้เดี๋ยวดูกันยาวๆดูกันยาวๆครับดูกันยาวๆเผื่อตัวไหน late ตัวไหน late มาก็ เรียบร้อยครับโอ้โหตัวนี้ตัวเปิดเอาผมอย่างเดียวเลยเอาผมอย่างเดียวเลย ตัวนี้ก็เพิ่งเคยเล่นนะเนี่ยยิ่งเล่นนะ มือใหม่หัดเล่นก็ต้องงี้อ่ะ เอาตัวนี้ โดดสับมันทำไมโดดสับมันทำไม ไม่สับเลย โดดสับมันทำไมโดดสับมันทำไม ไม่สับ โดนอะไรเฮ้ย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  โอ้โหเดสมอลเล่อีกแล้ว เปิดเลยเปิดเปิดเปิด เปิดไป ใจเย็นๆ เดี๋ยวจะเปิดให้
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
เดี๋ยวจะเป็นเปิดเดี๋ยวจะเปิดให้นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ใจเย็นๆใจเย็นๆเปิดเปิด ลุยลุยลุยโอ้โห ลุยโอ้โหคุ้มคุ้ม
จงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า
ไป อีกตาเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มันบุกโอ้รอไม่ได้ รอมาก่อนรอมาก่อนรอเป้าเดี๋ยวทะลวงไส้ไปเปิดเปิด เอ้ยไม่โดนไม่โดนเปิดเปิดเปิดเรา ล่อมันเรียบร้อยตาย แอแลด ดี support ทีม win เว้ย